สวัสดีครับพวกเราชาวศิริราชที่เคารพรักทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งในเดือนพฤษภาคม 2567 ครับทุกครั้งเราก็ต้องเริ่มต้นด้วยการแสดงความยินดีนะครับครั้งนี้เช่นเดียวกันครับขอแสดงความยินดีแก่บุคลากรทุกท่านที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายและได้เข้าร่วมพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกและเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย ชั้นสายสะพายประจำปี 2515 และ 2516 เบื้องหน้าภูมิฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันศุกร์ที่ 26 เมษายน 2517 ณ ห้องบรรยายศาสตราจารย์นายแพทย์ชัชวาล โอสถานนท์ชั้น 1 อาคารสำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา สามารถเข้าไปดูรายชื่อเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page HR ศิริราชขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยครับ ศิริราชพร้อมพาทุกท่านไปสัมผัสกับงานนิทรรศการที่ทำให้คุณได้รับรู้ความก้าวหน้าของศิริราชกับงานศิริราชเอ็กซ์โป 2024 ในวันที่ 4-5 พฤษภาคมนี้เวลา 11.00 ถึง 20.00 น.ณ เจริญนครฮอลล์ชั้น M ไอคอนสยามพบกับเทคโนโลยีความก้าวหน้าล้ำสมัยอาทิเช่นหุ่นยนต์ดาวินชีผู้ช่วยผ่าตัดยุคใหม่ผ่าตัดได้แม่นยำประสบความสำเร็จไปแล้วกว่า 5,000 ราย การเปลี่ยนลิ้นหัวใจผ่านสายสวนทาวี หุ่นยนต์ฝึกเดินเสวนากับแขกรับเชิญสุดพิเศษที่จะมาร่วมพูดคุยกับคุณหมอศิริราชอาทิดีเจอ้อยนภาพร แม่เมาส์สุดาชื่นบานคุณชุติมาแสนนนท์เจ้าของเพจแต่งให้สวยสไตล์ 50 plus กระทบไหล่กับซุปตาจากซีรีส์ละครดังดวงใจเทวพรหมคุณเทศไมรอนและคุณอิสยาพอสุวรรณและความพิเศษต่างๆอีกมากมายภายในงานมาร่วมงานกันเยอะๆนะครับศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราชขอความร่วมมือคณาจารย์บุคลากรคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลโรงพยาบาลศิริราชปิยมราชการุณและศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกทุกท่านที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ wrb10.thai.run เมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาช่วยสวมเสื้อโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 เฉลิมพระเกียรติที่ได้รับไปโดยพร้อมเพรียงกันในวันที่ 27 พฤษภาคม 2567 ครับซึ่งเป็นวันจัดงานแถลงข่าวโครงการและมาร่วมกันในวันดังกล่าวเวลา 15.00 น.ณ ลานพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระจุฬาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกเพื่อถ่ายภาพหมู่กับผู้บริหารคณะตลอดจนผู้บริหารกระทรวงที่ร่วมขับเคลื่อนโครงการเพื่อแสดงพลังต้นแบบบุคลากรทางการแพทย์ในฐานะพสกนิกรของพระองค์ท่านรณรงค์เชิญชวนคนไทยหันมาดูแลสุขภาพกายและสุขภาพสมองให้แข็งแรงกันครับ สัปดาห์ที่แล้วพวกเราชาวศิริราชได้เฉลิมฉลอง วันพระราชทานกำเนิดโรงพยาบาลศิริราชครบ 136 ปี ด้วยพระราชประสงค์ของรัชกาลรัชกาลที่ 5 ที่อยากให้ ที่นี่เป็นที่พึ่งพาของคนไทย ทุกๆคนครับ ที่เราสามารถเป็นสถาบันทางการแพทย์มาถึงปัจจุบันนี้ได้เพราะศรัทธาความเชื่อมั่น ที่ประชาชนและสังคมมั่นใจ ในสิ่งที่เรา ทำให้กับคนไทยโดยเพราะเราคิดถึงความเป็นเลิศอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจที่เกี่ยวข้องต่างๆการรักษาการศึกษาเล่าเรียนรวมถึงการทำวิจัย แต่สิ่งเหล่านี้จะเกิดไม่ได้เลยครับถ้าปราศจาก บุคลากรศิริราช ที่ มีความตั้งใจในการทำงานของตนเองอย่างดีที่สุด และแน่นอนเราต้องทำงานเป็นทีมเป็นสหสาขา ศิริราชเราจะสามารถขับเคลื่อนไปได้และที่สำคัญคือทุกคนต้องมีความรักในงาน ในคนในศิริราชของเราครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญอย่างยิ่ง คนที่บอกว่าศิริราชเรา ดีเรามีความสำคัญนั้นก็คือประชาชนก็คือสังคมครับ และมั่นใจเลยครับว่าถ้าเรายังให้ความสำคัญกับการที่เรารับผิดชอบในหน้าที่ตัวเองอย่างดีที่สุดทำงานอย่างสาขาเป็นทีมรวมถึงมีความสุขในการที่เราได้ทำงานที่มีคุณค่าส่งต่อ พันธกิจต่างๆให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ศิริราชเราก็จะเป็นสถาบันการแพทย์ของแผ่นดินที่สำคัญ ไปกับประเทศไทยตลอดไปครับ